สวัสดีค่ะทุกคนคลิปนี้นะคะ จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่ถามเข้ามาว่ารู้สึกว่าใช้เซรั่มณัชชาไปแล้วทำไมหน้าดำขึ้น ตอนแรกบางคนก็บอกว่าตอนแรกเนี่ยใช้แล้วก็หน้าใสดีนะ แต่พอใช้ไปใช้ไปเนี่ยหน้ามันก็รู้สึกว่าดำขึ้น อันนี้พี่อยากให้ทุกคนลองดูนะว่า หนึ่งทุกคนเนี่ยมีร้านประจำหรือเปล่านะคะ คือต้องบอกก่อนว่าสินค้าเซรั่มณัชชาเนี่ยมันมีของปลอมในตลาดค่อนข้างเยอะมากนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถ้าเราไม่ได้มีร้านประจำนะ มันก็เป็นความเสี่ยงและยิ่งถ้าเราเห็นแบบราคาหลากหลายใช่ไหมคะ บางทีพอเราเจอราคาถูกๆอ่ะ เราก็จะไปจ่อมตรงนั้นแหละถูกไหมคะ ซึ่งตรงนั้นเราไม่รู้เลยว่าเป็นของแท้ของปลอมหรือว่าของแบบเขาเรียกว่าอะไรลดล้างสต็อกตัดราคาอะไรแบบนี้ คือมันไม่สามารถที่จะบอกได้เลยนะคะ สิ่งที่อยากจะแนะนำทุกคนก็คือว่า ขอบัตรตัวแทนเขาดูนะคะ แล้วเวลาที่เรามีปัญหาแบบนี้เราสามารถที่จะสอบถามกับตัวแทนเขาได้นะคะ เพราะหลายๆครั้งเนี่ยพี่เจอเนี่ยก็คือว่าลูกค้าเนี่ยหนึ่งไม่ได้มีร้านประจำ สองเคยใช้ดีๆก็ใช้ของแท้ไง แต่ว่าพอไปรู้สึกว่ามันไม่ไม่ดีขึ้นเนี่ยก็ไปเจอของปลอมเข้านะคะ อันนี้มันมันทุกคนมีโอกาสที่จะเจอได้ตลอด เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบางทีเวลาเราจะเห็นเนี่ยพี่ที่พี่เห็นจับสังเกตได้อย่างหนึ่งก็คือว่า พวกเพจที่มันขายของปลอมอะค่ะ เขาจะเขาจะไม่ยิงแอดอยู่ตลอด เพราะว่าถ้ายิงเสร็จปุ๊บเนี่ยมันมันมันเสี่ยงสำหรับเขา มันเป็นแหล่งรายได้ของเขา แล้วมันก็เป็นความเสี่ยงว่า เฮ้ยถ้ามีคนแคปแล้วไปฟ้องบริษัทเนี่ย แล้วบริษัทจะต้องรวบรวมหลักฐานให้แบบมากที่สุดเพื่อที่จะฟ้อง เพราะถ้ามันไม่เพียงพอเนี่ยมันไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ พวกนี้เขาถึงยิงเป็นช่วงๆ หรือว่าบางทีแบบ อัดแค่แบบประมาณ สามสี่ วันอย่างเงี้ยยิงแล้วเราก็จะเห็น พอเราเห็นเราก็เหมือนไปติดกับเขาแล้วนึกออกไหมแล้วพอเวลาเราสั่งเราก็ทักเพจเขาไปแล้วก็คือบางทีอ่ะอ่ามันก็ดูมีความน่าเชื่อถือ เราก็อาจจะหลงเข้าไปสั่งซื้อได้ง่ายๆ โดยที่ไม่รู้ว่า มันเป็นของแท้หรือของปลอมนะคะ อย่างในคลิปก่อนๆเราก็เคยแชร์แล้วเหมือนกันว่า มีลูกค้าเราที่เคยซื้อกับเพจหนึ่งประจำแล้ววันหนึ่งรู้สึกว่าใช้แล้วมันไม่เหมือนเดิมเพราะกลิ่นมันไม่เหมือนเดิมแบบชัดเจนเขาก็เลยรู้สึกว่าไม่แน่ใจนะคะพอมาถามดูเนี่ยมันก็รู้สึกว่าเฮ้ยกลิ่นเนี่ยมันค่อนข้างที่จะนิ่งมาแบบตั้งแต่ช่วงที่มันมีปัญหาแล้วไปหนหนึ่งนะคะแล้วแล้วมันก็ไม่ไม่มีปัญหาอีกเลยนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้ถ้ากลิ่นไม่เหมือนเดิมอ่ะ คุณก็ต้องแบบสอบถามกับทางร้านค้าแล้วว่าเขาเอาสินค้ามาจากไหนขอดูบัตรตัวแทนได้ไหมคือพี่แนะนำเลยว่าถ้าร้านไหนไม่แสดงบัตรตัวแทนนะคุณไม่ต้องไปซื้อเขาหรอกเพราะว่า มันเสี่ยงอะแล้วพอถึงเวลามีปัญหาเขาก็แก้ปัญหาให้คุณไม่ได้คือวันนี้ถ้าคุณซื้อสินค้าอย่างที่ร้านพี่หรือตัวแทนพี่ถ้าคุณบอกว่าเอ้ยสินค้ามันมีปัญหามันแบบนั้นแบบนี้เพราะเขารู้สึกว่าเอ้ยมันมันเกิดอะไรขึ้นอาจจะมีการแบบผิดพลาดกันได้อันนี้เราเคลมให้ได้ค่ะแล้วเราก็สามารถที่จะแบบแสดงตัวเพื่อที่จะไปร้องเรียนหรือว่าฟ้องร้องหรือเป็นตัวแทนลูกค้าเพื่อที่จะไปคุยกับบริษัทว่าช่วยตรวจสินค้าล็อตนี้ได้ไหม ถูกไหมคะ เนี่ยแหละ นี่คือมันคือข้อดีของการที่ตัวแทนแสดงบัตร แล้วคือมันทำให้เราแบบขายสินค้าได้ง่ายนะคะ แล้ววันนี้สำหรับคนที่บอกว่าใช้แล้วทำไมหน้ามันแบบมันดำขึ้น พี่แบบเป็นคนหนึ่งที่เคยเทสมาแล้วนะว่า ตอนที่หยุดใช้อะหน้าเราก็ไม่ดำนะคะ แล้วพอเรากลับมาใช้หน้าเราก็ยังแบบคือเหมือนเดิม มันเป็นการบำรุงเพิ่มเข้าไปแค่นั้นเอง แล้วคือเป็นคนที่ใช้มาอย่างต่อเนื่องทุกๆวันนะคะ ใช้เช้าใช้เย็นเลยทั้งเซรั่มณัชชาทั้งครีม คือทุกผลิตภัณฑ์ของเซรั่มณัชชาก็ว่าได้ดิฉันเป็นแฟนพันธุ์แท้นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครบอกว่าใช้แล้วแบบหน้าดำขึ้นนี่พี่แบบเถียงเลยนะ เพราะว่ามันต้องไปดูองค์ประกอบหลายๆอย่าง ถ้าคุณแบบใช้ของแท้มาตลอดแล้วคุณมั่นใจนะ มันต้องไปดูองค์ประกอบหลายๆอย่างในการที่แบบ แต่ละคนน่ะใช้ชีวิตกันยังไง คือบางคนเนี่ยลูกค้าเนี่ยบางทีทำงานกลางแจ้งนะคะ เป็น เป็นสาวก่อสร้างอะไรก็มี พอเราถามเขาจริงๆ เราถามเขาว่าเขาทาครีมกันแดดไหม เขาบอกเขาไม่เคยทาครีมกันแดดเลย แล้วคุณไปอยู่ กลางแดดทุกวันแบบนั้นน่ะ หน้ามันจะไม่ดำหรอ ต่อให้ใช้แบบเคาน์เตอร์แบรนด์แบบแพงๆขวดแบบหลายพันหรือเป็นหมื่นน่ะ มันก็ดำนะคะ ถ้าแบบเนี้ย แล้วในทุกๆวันน่ะคุณลองสังเกตดูว่า สมมุติต่อให้คุณไม่ออกไปไหนเลย แล้วคุณอยู่บ้านนะ เนี่ยเช้าๆมาพี่อาบน้ำตอนเช้าหน้าจะแบบสดใสมาก หน้าใสมาก เวลาถ่ายทำคลิปตอนเช้าอ่ะ คือจะเป็นช่วงที่ดีที่สุด เพราะหน้าเรามันจะแบบ สว่างสดใสไบรท์ๆ คือทุกอย่างมันลงตัวไปหมดอะค่ะ แต่พอระหว่างวันอะ แค่เราอยู่บ้านนะ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไร สภาพอากาศอะค่ะ มันเหมือน เหมือนแอปเปิลน่ะค่ะคุณ เวลาที่คุณปอกเอาไว้ แล้วคุณก็ทิ้งเอาไว้อะ เปลือกแอปเปิลมัน มันดำลง เห็นไหม ไอ้ อีเนื้อขาวๆอะ ผิวเราก็เหมือนกันค่ะ มันเจออนุมูลอิสระอะไรอย่างเงี้ย มันก็ทำให้แบบผิวเรามันก็มีความหมองคล้ำ แต่ถ้าเราบำรุงอย่างต่อเนื่องเนี่ย มันก็ คงความสดใสเอาไว้แบบนี้นะคะ มันเป็นแบบปกติเลย เพราะฉะนั้นวันนี้ต้องลองกลับไปตรวจสอบดูแล้วว่า ร้านประจำไหมนะคะ หรือว่าเราซื้อไปเรื่อย เราซื้อไปเรื่อยนี่คือมันคุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยง แต่ก็แนะนำว่าทุกครั้งที่จะไปซื้อร้านไหนก็แล้วแต่ขอดูบัตรตัวแทนนะคะ แล้วก็พยายามแบบ เหมือนเก็บ แชทเก็บอะไรที่คุยกับเขาไว้อะมันจะได้บางทีแบบไม่ทักร้านผิดไงนึกออกไหมบางทีแบบเหมือนเราถ้าซื้อทางเพจเนี่ยเพจมันก็ยิงมาบางทีเราถามแบบสิบร้านอะร้านไหนตอบเร็วเราก็จะซื้ออะแต่พอเวลามีปัญหาปุ๊บเนี่ยเราก็จำไม่ได้หรอกว่าเราแบบ กูคุยกับร้านไหนวะซึ่งมันมันเป็นอย่างนั้นจริงๆเราเข้าใจนะคะเพราะฉะนั้นแต่วันนี้อยากให้มั่นใจว่าถ้าคุณมั่นใจว่าเราได้ใช้ของแท้มันดีจริงๆค่ะเนี่ยดูหน้าพี่อะถ้าทุกคนเห็นคลิปแต่ละคลิปที่ตัดต่อมาแบบ เป็นเวลาสองปีนะสอง สอง สองปีกว่าหรือยังไงเนี่ยดูหน้าพี่ได้เลยว่า มันมีความแบบหน้าดำขึ้นไหมนอกจากแค่ช่วงที่เราเป็นสิวแค่นั้นเองพอเป็นสิวเนี่ยเราก็เป็นสิวจริงๆทุกคนก็เห็นนะทุกคนก็เห็นแล้วว่า เราก็ทำรีวิวตลอดเหมือนกันว่าเฮ้ยเดี๋ยวมันก็หายค่ะเดี๋ยวมันก็จางค่ะรอยดำพวกนี้นะคะขอให้เราบำรุงต่อเนื่องนะคะมันจะไม่เร็วหรอกเพราะว่าเซลล์ผิวเราอ่ะมันก็เขาเรียกว่า มันค่อยๆทำงานไง มันมีการผลัดไง ใช่ไหม มันไม่ใช่แบบว่า โอ๊ย ทาปุ๊บวันนี้แล้วคุณจะเอาแบบ สาม วัน เจ็ด วันให้มันหายขาด มันไม่ขาดค่ะ มันก็เหมือนกันฝ้ากระอะไรพวกนี้ มันต้องอาศัยการบำรุงอย่างต่อเนื่อง แล้วก็รอให้เซลล์ผิวเนี่ยมันผลัดไปนะคะ อาหารการกิน การพักผ่อนอะไรพวกนี้มันมีผลกับเราทั้งนั้นนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แค่นี้เนาะ ไม่นานเกินไปนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ